ขายหมดจบปัญหาหมด บ่ต้องมามีอย่างเกี่ยวข้องกันเลย ไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ถึงแม้จะ ถึงแม้ตอนนี้ถึงแม้ตอนนี้จะติดต่อลูกผ่านแม่เลี้ยงพี่เลี้ยงก็ช่างเพราะว่า แม้กระทั่ง อันนั้นเขาอันนี้เขา เขาไปเขาไปขอติดต่อแล้วเขาไปขอติดต่อผ่านพี่เลี้ยงเขาแจ้งมาแล้ว ไม่เป็นไรก็ไม่ซีเรียสเพราะว่า สุดท้ายเราติดต่อลูกผ่านไหนก็ได้แต่เพื่อนแจ้งมาแล้วว่าให้ค่อยติดต่อลูก ผ่าน เพื่อนแจ้งมาแล้วว่าขอติดต่อลูกผ่าน พี่เลี้ยง อย่าติดต่อผ่านเพื่อนอีก กระทั่งนั่นแหละทุกคนล่ะคนไหน หนึ่งสองสามครั้งน่ะสองคนน่ะ คือเขาบอกเราว่าให้ต่อไปเนี้ย ต่อไปเนี้ยให้ผมติดต่อผ่าน พี่เลี้ยงจุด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  ก็โอเคแล้วเขาสั่งมาก็โอเค ถ้าคิดว่าทำถูกต้องคิดพูดถูกต้องก็ทำต่อไป
บ่ได้นอนดอกพี่น้องเราคืนนี้ นอนบ่ได้ เดี๋ยวสิตามเพิ่นบ่รู้เรื่อง เดี๋ยวสิตามเพิ่นบ่ทันเนาะ พี่น้องว่าขี้แพ้ชวนตีบ่แบบนี้ แพ้แล้วพาลเนาะ แพ้แล้วพาล แต่อีโตนบอสบิ๊ก มีอยู่ทางเดียว มีอยู่หนทางเดียว ที่จะกดดันเพิ่นได้ ที่จะเฮ็ดให้เพิ่นเจ็บช้ำน้ำใจได้ ที่จะให้เพิ่น รู้สึกว่า หงุดหงิดหัวใจได้หั้นนะ แนวอื่นเพิ่น เฉย อืม คันว่าเรื่องลูกนี่เลาก็สิ อั่น ซีเรียสแหน่เนาะ แนวก็เลารักลูกเลาเนาะ เลาก็ตั้งอกตั้งใจมีเนาะ แม่นบ่ซั้น สองคนนั้นก็ลูกเพิ่นเนาะ กดดัน บ่ให้เพิ่นติดต่อลูกแล้ว ติดต่ออยู่แต่ว่าให้ติดต่อผ่านพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงอยากรับก็สิรับ บ่อยากรับก็บ่รับ พี่เลี้ยงก็สิบอกว่า โอ๊ย ยุ่งอยู่ ยากอยู่ บ่ได้รับสาย ก็สิประมาณนี้บ่พี่น้อง มันก็ง่ายง่ายเนาะ คันบ่อยากให้พ่อกับลูกเขาได้เว้ากันได้พ้อกัน เหลือแค่ทางเดียวคือติดต่อผ่านพี่เลี้ยง แล้ว ถ้าพี่เลี้ยงว่า โอ๊ย ลืมโทรศัพท์บ่ได้เอามานำ ก็แล้วไป ก็ ติดต่อบ่ได้ สิไปหาลูกอยู่กรุงเทพ เวลาไปกรุงเทพสิไปรับลูกมาเล่นนำก็สิยากขึ้น เออ เวลา อยากได้ลูกมาหาโน่นนี่นั่นก็สิยากขึ้นกว่าเก่าอีกเดะพี่น้อง จากยากอยู่แล้วก็สิยากกว่าเก่าอีก อืม เนาะ คนเราเนาะ เอ้า เพิ่นอยากให้มันยากก็ยาก ก็สิยากไปหน้าอยู่ดอก เป็นจั่งซี้ มียากไปหน้ากับง่ายไปหน้า เออ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทำใจ ทำใจเลยก็สิง่าย ทำใจเลยแบบใดติ ใหญ่ขึ้นมาลูกสิมาหาดอก จั่งซี้นะพี่น้อง บ่ได้เห็นก็อดเอา ทนเอา มันได้เกิดขึ้นแล้วเดะ แม่นบ่ซั้น นี่ล่ะก็เว้าลงคลิปนี่ล่ะ บ่ เลาเว้าลงคลิปนี่ล่ะว่า พ่อรักลูกเด้อ มีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เฮ็ดให้พ่อบ่ได้ไปหาลูกหรือว่าบ่ได้คุยนำลูก ลงโซเชียลไว้เนาะพี่น้อง โซเชียลนี่มันบันทึกไว้ให้เรา ลูกใหญ่ขึ้นมามันสิมาเห็นดอก ว่าพ่อเว้าอิหยังไว้ มีเหตุผลหยังที่พ่อบ่ได้ไปหา มีเหตุหยังที่พ่อบ่ได้โทรหาจั่งซี้นะ แม่นบ่พี่น้องว่า คิดว่าคือสาวบึงกาฬบ่ เอ้า ยากไปหน้า อิโตนผู้ใหญ่บ้านอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย คันสิเป็นแนวนี้เนาะ